ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะและอธิษฐานในการถวายเทียนในวันวิสาขบูชา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ด้วยสัจจะอธิษฐานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าธิดาทิพย์อยู่เย็น มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นและพรนั้นจงพลันสำเร็จแด่ข้าพเจ้าในชาตินี้ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้วแหวนเงินทองสมบัติ ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้าและชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ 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 ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกๆ ประการ สำเร็จในสิ่งที่ดีๆ ที่อธิษฐานทุกประการเทอญ สาธุ